สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องมายาทางแอปพลิเคชัน viu ความจริงบนโลกใบนี้ก็คือ คนรวยเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์รังแกคนจน แต่ถ้าคนจนสู้กลับ ใครจะเป็นผู้ชนะ หรือความจริงแล้วชัยชนะของคนจนไม่เคยมีอยู่จริง และเป็นแค่ภาพลวงตา ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่าย Change 2561 มายา เป็นเรื่องราวที่จะพาผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งปมลวง ภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบดบังความมืดมิด เมย่าหญิงสาวลึกลับก้าวเข้าสู่โลกของตระกูลอิสราพัฒน์ยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้วยความแค้นที่แอบซ่อนอย่างมิดชิด เป้าหมายสำคัญของเธอคืออิดอิสราพัฒน์ประธานกรรมการบริษัทอิสรากรุ๊ป นักธุรกิจใหญ่ผู้ทะเยอทะยาน เจ้าชู้ เจ้าอารมณ์ และคลั่งราคะ เขาคือคนที่ทำให้เมย่าตัดสินใจก้าวเข้ามาในตระกูลนี้เพื่อล้างแค้น เธอแฝงตัวเข้ามาในฐานะนักเชลโลในคืนพิธีวิวาห์ของพี่เขยอิด และทันทีที่เธอเริ่มบรรเลงเพลง ก็สร้างความหลงใหลให้กับทุกคนในทันที รวมถึงอาคิน ทายาทคนเดียวของอิดที่มีบุคลิกเย็นชา โดยเฉพาะกับพ่อ เพราะปมบางอย่างในอดีต แม้เขาจะถูกดึงดูดด้วยเสน่ห์ของเมย่าเช่นกัน แต่เขาก็ไม่อาจไว้ใจเธอได้ และท่าทีของอาคินก็สร้างความไม่สบายใจให้กับริสาคู่หมั้นของเขา ที่มีฐานะเป็นถึงลูกสาวของท่านรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพล และมีผลประโยชน์สำคัญเกี่ยวข้องกับตระกูลอิสราพัฒน์โดย character ของตัวละครคนที่ 1 ปันปัน สุทัตตา รับบทเป็นเมย่าวัฒนาไพบูลย์สาวสวยที่มีเสน่ห์และแฝงความเย้ายวนในทุกอิริยาบถ เธอเป็นนักเชลโลฝีมือดี ที่กลับมาพร้อมแผนการมารยาลวงหลอกอันแนบเนียนและเยือกเย็น เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เบื้องหลังความงามนั้น คือบาดแผลในอดีต อันแสนเจ็บปวดที่ผลักดันให้เธอแข็งแกร่ง เฉลียวฉลาด มุ่งมั่นและใจเด็ด พร้อมใช้ทุกวิธีเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เธอต้องการ แม้จะต้องเสี่ยงและต้องยอมปกปิดตัวตนที่แท้จริง เธอคือส่วนผสมระหว่างความอ่อนโยนและดุดัน ดังเปลวไฟที่เย้ายวน ชวนหลงไหล แต่แฝงความอันตราย คนที่ 2 สนยุกต์ รับบทเป็นอคินอัครพัฒน์หนุ่มรูปหล่อผู้มาดมั่น ทายาทของตระกูลอิสราพัฒน์เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทรงอิทธิพล เขามีบุคลิกเคร่งขรึม หัวแข็ง แต่ยึดมั่นในศีลธรรม ภายใต้ภาพลักษณ์ที่เย็นชาและมีระเบียบ แฝงไปด้วยความเปราะบางของปมในอดีต ขาดความอบอุ่น เขามักใช้อารมณ์นำทาง และมีความสับสนเมื่อเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ซับซ้อน เขาต้องการค้นหาความจริงบางอย่างในอดีตของตน และระหว่างทางก็ต้องต่อสู้กับความขัดแย้งภายในใจเกี่ยวกับครอบครัวและความสัมพันธ์ โดยเฉพาะเมื่อมีเมย่าเข้ามาในชีวิต และเปิดแผลในหัวใจของเขา คนที่ 3 แซมยุรนันท์รับบทเป็นอิทอิศราพัฒน์พ่อของอคิน ประธานกรรมการบริษัทอิสรากรุ๊ป นักธุรกิจที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจและความมั่งคั่งของตัวเอง โดยไม่สนความถูกต้อง เจ้าชู้ เย็นชาและเจ้าอารมณ์ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวและคนรอบข้างเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม้จะมีอำนาจและทรัพย์สิน แต่ภายในใจของเขากลับมีปมบางอย่างในชีวิต ที่ขาดความรักและการยอมรับ ต้องการอำนาจและความสำเร็จเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ชอบเล่นกับไฟ โดยเฉพาะไฟราคะ คนที่ 4 คลาวเดีย จักรพันธุ์รับบทเป็นป่านแก้วอิสราพัฒน์แม่เลี้ยงของอคิน และน้องสาวของศักดิ์สิทธิ์ เป็นอดีตนักแสดงและนางแบบสาวชื่อดัง ที่แต่งงานกับอิดเพื่ออำนาจและความมั่นคงทางการเงิน มีนิสัยทะเยอทะยาน เอาแต่ใจและเจ้าเล่ห์ใช้เสน่ห์เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ เธอต้องการการยอมรับในสังคมและโหยหาอำนาจ แต่ภายในใจลึกๆ เธอมีปมจากการถูกกดขี่จากพี่ชาย และการไม่เป็นที่รักของใครอย่างแท้จริงสักคน เพื่อครอบครองทุกสิ่งที่เธอต้องการ เธอจึงจัดการกับทุกคนที่ขวางทางเธอ คนที่ 5 แพรว นฤภรกมล รับบทเป็นริสาสิริกรโสพล คู่หมั้นของอคิน และเป็นลูกสาวของตรีเทพ ตระกูลนักการเมืองผู้ร่ำรวย ริสามีบุคลิกสง่างาม และเป็นคุณหนูที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีอำนาจและความมั่นคง แต่ลึกๆแล้ว เธอมีความอ่อนไหวในเรื่องความรัก ลิสาพยายามรักษาความสัมพันธ์กับอคินอย่างดีที่สุด แม้จะรู้ว่าเบื้องหลังแผนการแต่งงานเป็นเพียงเหตุผลทางธุรกิจ แต่เธอรู้สึกว่าความรักของเธอไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควร เธอจึงต้องเอาชนะ แต่บางครั้งลิสาก็เผชิญกับความสับสนกับชีวิตในกรงทอง หรืออิสรภาพคือสิ่งที่เธอต้องการ คนที่ 6 สายลับเหมวิชรับบทเป็นอินดี้มงคลสวัสดิ์เพื่อนสนิทคนสำคัญของเมย่าหลงรักเมย่ามาตั้งแต่เด็ก ในบุคลิกที่ขรึมเท่ เขาซ่อนความฉลาดและความมุ่งมั่นเอาไว้ อินดี้เป็นคนที่คอยสนับสนุนเมย่าและคอยเตือนให้เมย่ารู้จักปล่อยวางเรื่องในอดีต เขาเป็นคนที่มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รักความยุติธรรมและยอมไม่ได้เมื่อเห็นคนที่เขารักถูกรังแก คนที่ 8 แจ๊บ เพ็ญเพชร รับบทเป็นศักดิ์สิทธิ์โรจน์ประชา นักธุรกิจใหญ่เจ้าของบริษัทอาหารแปรรูป เขาเป็นพี่ชายของป่านแก้ว ภายนอกดูเป็นหนุ่มใหญ่ใจดีผู้อบอุ่น แต่ความจริงแล้วมีนิสัยเผด็จการและรุนแรง พร้อมใช้วิธีการที่โหดเหี้ยม เพื่อรักษาอำนาจและภาพลักษณ์ของตัวเอง เป็นคนที่ไม่มีความเห็นใจ และไม่ลังเลในการทำลายคนรอบข้าง เมื่อเห็นว่าเป็นภัยคุกคาม จุดอ่อนคือความโหดเหี้ยมที่นำไปสู่ปัญหาทั้งกับครอบครัวและธุรกิจของตัวเอง แต่ทางเลือกในการแก้ปัญหาของเขาก็ยังเป็นการกำจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรค โดยไม่แยแสอะไรทั้งนั้น คนที่ 9 เมโกะ ชนนิกานต์ รับบทเป็นของขวัญโรจน์ประชา เจ้าสาวคนสวยของศักดิ์สิทธิ์ ที่ใครๆก็เข้าใจว่าเธอมาจากสังคมชนชั้นคนรวย แต่เธอมีความลับเรื่องตัวตนของเธอที่ปิดบังเอาไว้ เธอแต่งงานเพื่อฐานะและความมั่นคงของชีวิต ของขวัญมีบุคลิกภายนอกที่ดูสวยหวานและอ่อนโยน แต่ภายในแฝงไปด้วยความเข้มแข็ง และความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ที่เธอตกเป็นผู้ถูกกดขี่ เธอหลงภาพมายาสังคมคนรวย แต่เมื่อเข้าไปก็รู้สึกเหมือนถูกคุมขัง จนอาจจะหาทางออกสู่ชีวิตที่มีความสุขไม่เจอ และคนที่ 10 เอ็ม อภินันท์ รับบทเป็นตรีเทพศิริกรโสพล พ่อของริสา รัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพล มีบุคลิกเคร่งขรึม มีความทะเยอทะยานสูง และพร้อมใช้การเมืองและอำนาจเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการ ตรีเทพมีนิสัยเผด็จการ เขาต้องการให้ริสาได้แต่งงานกับอคิน เพื่อรักษาความมั่นคงของครอบครัว โดยหลงคิดไปว่านั่นคือความรัก ความหวังดีที่มีต่อลูกสาวสุดที่รักของเขา สุดท้ายแล้วคนเราก็แค่อยากรวย เกมรักครั้งนี้มีเงินเป็นเดิมพัน แต่ใครจะเป็นผู้ชนะ หรือทุกอย่างจะเป็นแค่ภาพมายา ติดตามชมกันได้ในซีรีส์เรื่องมายา ทุกวันพุธ เวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน viu ออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 25 มิถุนายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย